เริ่ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงแก้วเมธาแก้วอินมสองทับสามเลขที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ
สวัสดีค่ะเด็ก
อืม เริ่มเลย
อ่าสถานที่แรกนะคะก็คือโมร็อกโกนะคะ ที่ที่แนะนำนะคะก็คือพระราชวังเอลบาดีน เป็นพระราชวังตั้งอยู่ในเมืองมาราประเทศโมร็อกโก พระราชวังนี้ได้รับตกแต่งโดยวัสดุนำเข้าจากหลายประเทศ ที่อยากแนะนำเพราะว่าอยากให้คนเข้าถึงประวัติศาสตร์อะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็หมายเลขสี่นะคะก็คือบูกินาฟาโซนะคะ จะแนะนำก็คืออูวากากูดู ประเทศบูกินาฟาโซเป็นที่รู้จักในชื่อ Monument to National Heroes เป็นอาคารแปลกประหลาดและที่แนะนำเพราะว่ามันแปลกประหลาดแล้วก็น่าดึงดูดดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงกัญญาพัฒน์หนอมเลาะเลขที่ ยี่สิบหก ห้องสองทับสามค่ะ หมายเลขเจ็ดนะคะ อุทยานแห่งอุทยานแห่งชาติวีลุงกาในประเทศคองโก สถานที่แห่งนี้มีทั้งภูเขาไฟและธารน้ำแข็งพืชพันธุ์ต่างๆ ทุ่งหญ้าสะวันนาและป่าเขตร้อน สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่มีความหลากหลายทางธรรมชาติ หมายเลขเก้า อุทยานแห่งชาติ อุทยานแห่งแห่งชาติกูเกิล Kruger National Park ในประเทศแอฟริกาใต้ หนึ่งในอุทยานที่ใหญ่ที่สุดในแอฟริกาค่ะ และเป็นที่ตั้งของสัตว์ป่าหลากหลายชนิด รวมถึง Big Five เช่น ช้าง แรด ควายป่า สิงโต และเสือดาวค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงอัญชิสา ปรัชญาลภัสสิริ เลขที่ ยี่สิบห้า ชั้นม สองทับสาม ค่ะ หมายเลข ห้า นะคะ ทะเลแดงและอ่าวเอเดน ทะเลแดงนะคะ เราจะพาไปดูเส้นทางเดินเรือที่สำคัญต่างๆ แล้วก็ไปดำน้ำดูปะการังที่ฮูกาด้าค่ะ เมนูอาหารที่แนะนำนะคะ ก็จะเป็นกุ้งแดงสเปนค่ะ อ่าวเอเดนนะคะ เราจะพาไปชมท่าเรือเอเดน ไปชมพิพิธภัณฑ์เอเดนคิลเลอร์ที่มีสิ่งน่าสนใจมากมายค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงนวัดคาชิเลขที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ อียิปต์เป็นดินแดนอารยธรรมโบราณที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานมากกว่า ห้าสิบ ปี และใครที่สน
อืม อารยธรรมโบราณห้าสิบปี
ห้า ห้าพัน ห้าพันปีขอโทษค่ะ <laughs> หล่นไปไหน ห้าพันปี และใครที่จะไปท่องเที่ยวที่ และใครจะไปท่องเที่ยวที่อียิปต์ไม่ควรพลาดก็คือพีระมิดค่ะ สิ่งเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นมาโดยฝีมือมนุษย์ที่มีอายุยาวนานมากกว่าพันปี และยังถึงปัจจุบันนี้ค่ะ เป็นมหาอะไรก็ไม่รู้อะอียิปต์ ขนาดใหญ่สองก้อนที่มีลักษณะเป็นรูปปั้น ดิน เกิดเนื่องจากเกิดแผ่นดินไหวอยู่ทางใต้ของอียิปต์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กชายนพกร นนทม่วงมสองสามเลขที่แปด วันนี้นะคะก็จะมาสถานที่ที่แนะนำก็คือที่อ่าวพีนะคะ แต่ว่าที่นี่อาจจะไม่เหมือนเพื่อนนะคะ เพราะว่าแนะนำเป็นโรงแรมนะคะ โรงแรมชื่อว่า Providence Hotel นะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่ชายฝั่งของทะเลนะคะ แล้วก็ในตัวโรงแรมนะคะก็จะมีสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็มีอาหารบุฟเฟ่ต์ของในตัวโรงแรมเลยนะคะ แล้วก็หมายเลขแปด Great Rift Valley สถานที่ที่แนะนำก็คืออุทยานแห่งชาติทะเลสาบนากูรู เป็นอุทยานแห่งชาติแห่งหนึ่งของประเทศเคนยา แล้วก็เป็นทะเลสาบที่ขึ้นชื่ออย่างมากในเรื่องนกฟลามิงโก แล้วก็ยังมีสัตว์อีกหลายอย่าง เช่น สิงโต แรดดำ ควายป่าแอฟริกัน ลิงบาบูน และก็ยังมีสัตว์อีกหนึ่งชนิดคือแรดขาว โดยเฉพาะแรดขาวนั้นณที่แห่งนี้ ถือว่าเป็นที่แหล่งพักพิงแล้วก็แหล่งเพาะพันธุ์สำหรับแรดขาว แล้วก็ในปัจจุบันแรดขาวได้สูญพันธุ์ไปแล้ว
แล้วก็หมายเลขสิบนะคะ เมื่อกี้ลนไปหน่อยเมื่อกี้ลืมพูดเกาะมาดากัสการ์ค่ะ ก็คือเราจะพาไปกรุงอันตานานาริโวนะคะ เพื่อชมรูปแบบการดำรงชีวิต แล้วก็จะไปที่ถนนแห่งเบาบับที่มีที่ข้างทางเต็มไปด้วยต้นเบาบับรักกันค่ะ เมนูอาหารที่จะแนะนำนะคะ ก็คือซัมบาลาดีค่ะ เป็นสลัดแบบดั้งเดิมมักรับประทานคู่กับขนมปังค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะก่อนอื่นการนำเสนอเมื่อสักครู่นี้คิดว่าในส่วนของแต่ละคนควรปรับปรุงส่วนไหนบ้าง
การพูดเลย
ใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะพูดช้า
พูดพูดช้าๆค่ะ
เอ่อไม่เชิง เพราะว่าบางทีอาจจะเป็นเทคนิคในการนำเสนอนะครับ บางทีพูดเร็วก็นำเสนอให้ลูกค้าสนใจได้ หนึ่งข้อมูลอาจจะยังน้อยเกินไป สองไม่แม่น พอไม่แม่นถ้าเราก็เอาแต่ก้มหน้าก้มตาอ่าน ใช่ไหม สามใบงานที่ทำมาไม่ได้ใช้ประโยชน์ เพราะอะไร
เพราะว่าไม่ได้ชี้
อ่า ไม่ได้ใช้ประโยชน์เลย เอาแต่ก้มหน้าก้มตาอ่าน เพราะว่าบางทีการนำเสนออย่างเช่นเราโรงแรม แต่ไม่รู้เลยว่าโรงแรมสวยแค่ไหน โดดเด่น อ่า การโดดเด่นอาจจะฟังจากการนำเสนอของเธอได้ แต่ความสวยงามของโรงแรมล่ะ เราได้พูดไหมเมื่อสักครู่ อ่า ทั้งที่นำเสนอโรงแรม ฉะนั้นนี่คือส่วนเบื้องต้นที่ควรต้องปรับปรุง เก็บไว้ปรับใช้กับการนำเสนอในงานอื่นๆ หรืองานต่อๆไปในของแต่ละวิชานะครับ อ่ะ เอ่อ ลองอธิบายรูปแบบของที่พวกเราตกแต่งใบงานสิ ทำไมมันไปคนละทิศคนละทางแบบนี้ <laughs> เพราะอย่าลืมสิ ตามกติกาที่ตั้งไว้ใบงานนี้เป็นใบงานของคะแนนส่วนของกลุ่ม ฉะนั้นควรจะมีส่วนที่เหมือนกันค่อนข้างเยอะในรูปแบบการตกแต่งสีสันที่ใช้งานไปในทิศทางเดียวกันนะครับ เออ แต่ทำไมมันเกิดอะไรอย่างนี้ อ่ะตอบ
เอายังไง
<laughs> อ่าอย่างนี้แสดงว่าการสื่อสารการคุยงานกันระหว่างทีมยังยังบกพร่องอยู่นะต้องเก็บไว้ว่าเพราะว่าเวลาทำงานกลุ่มการสื่อสารระหว่างทีมติดตามความคืบหน้าในแต่ละวัน ควรไปในทิศทางเดียวกันไม่งั้นเดี๋ยวก็ออกมาอย่างที่เห็นนะรูปแบบงานไม่เหมือนกันสักใบเลยให้คะแนนกลุ่มไม่ได้สิอย่างนี้ ใช่สวยงามดูดีของแต่ละคนอ่ะใช้ได้อยู่แต่พอรวมกันเป็นคะแนนกลุ่มอ่ะมันก็เห็นเลยว่าไม่ได้ประสานงานกันเท่าที่ควร
โดยเฉพาะของคนข้างหลังสุดค่ะ
ส่วนของเขาจืดชืด
<laughs> อ่ะ อ่า ฉะนั้นใบงานของกลุ่มนี้คิดแยกคะแนนตามคนแล้วกัน
แล้วแบบนี้เอา
เห็นไหมบอกแล้วว่าให้ทำเหมือนกันเถียงไหมล่ะ
ไม่เชิงเหมือนอ่ะมันควรมีจุดร่วมเหมือนกันแต่มีจุดที่แตกต่างเพราะแต่ละคนก็
บอสอะ
present แต่ละที่ที่แตกต่างกันถูกไหม อืม